สวัสดีค่ะ แม่กิ๊กรุ่งนภาค่ะ ตอนนี้คลอดน้องอาร์เธอร์ได้ สาม เดือนจะเข้า สี่ เดือนแล้วนะคะ น้องยังคงกินนมแม่อยู่ แล้วก็แม่ก็ยังคงต้องปั๊มนม แล้วก็ทำสต็อกนมให้น้องอยู่นะคะ เลี้ยงน้องด้วยนมแม่ล้วนนะคะ แล้วก็น้องอาร์เธอร์นี่ดูดขวดนมนะคะ ไม่ได้เข้าเต้า สิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญที่สุดของแม่ตอนนี้คือ เครื่องปั๊มนมค่ะ นี่เลยเครื่องปั๊มนม Plentitude จิ๋วแต่แจ๋วใช้งานดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้ววันนี้แม่จะมาเล่าถึงโหมดการทำงานของเครื่องนี้กัน ก่อนอื่นแม่จะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ การปั๊มนม เราจะต้องไม่ปั๊มถี่จนเกินไป หรือเว้นระยะห่างนานจนเกินไปค่ะ สามถึงสี่ ชั่วโมงปั๊มหนึ่งครั้งนะคะ ตอนหนึ่งครั้งก็คือ สามสิบ นาทีนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับโหมดแรกนะคะ เป็นโหมดดูดน้ำนม โหมดระบายน้ำนมนะคะ เนื่องจากว่าเราเว้นระยะเป็นเวลา สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะต้องมาดูดเพื่อที่จะระบายน้ำนมออกก่อนนะคะ เสียงเบามากนะคะ อันนี้คือดูดเพื่อที่จะระบายน้ำนมส่วนหัวออกก่อนนะคะ หลังจากที่เราระบายน้ำนมส่วนแรกออกไปแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่โหมดที่สองนะคะ เป็นโหมดกระตุ้นเพื่อเพิ่มน้ำนมค่ะ นี่ค่ะ เป็นโหมดที่สองนะคะ เป็นโหมดที่เราคลิกต่อจากโหมดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ ส่วนโหมดต่อมานะคะ เป็นโหมดกระตุ้น ห้า ครั้ง ดูด หนึ่ง ครั้งนะคะ ช่วยให้น้ำนมไหลเวียนดีนะคะ บรรเทาอาการคัดตึงเต้านมนั่นเองค่ะ เขาจะกระตุ้น ห้า ครั้งแล้วก็ดูด หนึ่ง ครั้งนะคะ อันนี้ โหมดนี้ฟินมาก <laughs> โหมดต่อมาค่ะ เป็นโหมดที่คุณแม่ประทับใจมากๆเลยนะคะ นั่นคือโหมดรีดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้านั่นเองค่ะ สำหรับคุณแม่ที่ทิ้งระยะห่างในการปั๊มนมหลายชั่วโมงนะคะ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง ส่วนมากจะเป็นช่วงกลางคืนนะคะ <laughs> นอนลวง <laughs> นอนเพลินนะคะ นี่ ป้องกันเต้านมอักเสบด้วย เขาจะดูดน้ำนมออกมาให้เกลี้ยงเต้านั่นเองค่ะ ใช้ดีขนาดนี้คุณแม่ๆต้องรีบไปจัดมาเลยนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วจ้า เครื่องปั๊มนม Plentitude